ดูเฮียป๋องกับคุณนายนกก็ทำอะไรกันเนี่ย มาทำความสะอาดอะไรครับ สวัสดีเฮียป๋อง ทำอะไร
โอ้ยคุณ
สวัสดีค่ะ มาเก็บอะไรไม่รู้เนี่ย
อะไร
ไอ้นี่ของอร่อย
<laughs> ของอร่อยแหมมีที่นี่
คุณเนี่ยเกินไอเนี่ยคุณเกินผิดนะเนี่ย
ฮะ นึกว่ามาช่วยเก็บขยะ
คนหน้าอย่างผมไม่ใช่คนใจบุญอะไรขนาดนั้น
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้เนี่ยเห็นไหมข้างหน้านะมองไปเห็นแล้วนะ
มันโดนตัด
อ้าว
เขาตัดไปเขาตัดยังไง
อะไร
เขาตัดครึ่งอ่ะ
ดูนะช่วยกันเก็บนะสอง
คนเก็บขยะ
สามีภรรยาเนี่ยช่วยกันนะ
เก็บไปก่อน
นั่นนะ ก็ไปปอกเอาเปลือกเอา
เนี่ย
อะ อะไรคุณผมไม่ต้องเคลี้ยงผม
เฮ้ย
<laughs> เนี่ย
มากอกสามตะกร้าเคลี้ยงไง
เอาปลาไม่ถูกเหรอแม่ คุณนี่
เนี่ยสำนวนไทยจริงๆเนี่ยคลิปเนี่ยยังเป็นคลิปผมเนี่ย
<laughs>
คลิปสำนวนไทย
ดูคุณนายนกที่ได้เยอะไหม
เยอะค่ะครึ่งถุง
แหมเต็มถุงเลย
ครึ่งเดียว
โอ้โหนี่เยอะเหมือนกันนะลูกกำลัง สวยๆงามๆเนี่ยเอาไปทำอะไรเนี่ย
ยังไม่รู้เลยให้มันสุกก่อนได้ให้ไปยำนะ
นะเอ้ยยำก็อร่อยตำส้มตำก็อร่อยนะเนี่ย
แต่ให้มันสุกก่อนไงอันนี้มันยังไม่สุก
และเอาไปทำยังไง
เอาฝานไง
เอาไปฝานทำให้สุกคือเอาไปต้มใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่
<laughs> เอาไปทำอะไรทำยังไง
ให้มันสุกก่อนฝานเอาแต่เนื้อไม่เอาเม็ด
อ๋อนึกว่าสุกแล้วเอาไปต้มอย่างเงี้ย <laughs> ลองชิมดูสิว่า มันรสชาติเป็นยังไงนะ
อันนั้นนิ่มไหมอ่ะ
ชิมเลย ไปเอานี่เอา
อันนี้นิ่มแล้วนิ่มแล้ว
นิ่มแล้ว
เอาไม่เอานิ่มเอานิ่ม
กลิ่นมันกลิ่นเฉพาะอ่ะ นะ
มันกินเฉพาะ
ออกรสชาติเปรี้ยวนะ หวานหวานนิดหนึ่ง
เฮ้ย นี่เชฟ นี่
นี่เชฟจะชิมให้ดูอยู่
<laughs> อร่อยเอาไหนคุณชิมไปด้วย
อร่อยอีกแล้ว เชฟชิม
นี่ท่านผู้ชม
เชฟ
ลูกใหญ่กับไข่นาเล็กหน่อย
เอา
ถูตูดด้วย
สูตรก่อนเพื่อเพิ่ม เขาเรียกซูวีทำให้มันเกิดความร้อน หลักการของเชฟเขาเรียกซูวี
เอาถูตูดนี่นะ
กางเกงถูผ้าให้มันเกิด
อ๋อโอเค
ซูวีให้มันเนื้อในเนี่ยมันจะ
เอา
ไปนี่หน่อย
แต่ว่า
อันนั้นเรียกลองกัดดู
<laughs> ไม่เอาไม่เอา
ซูวีแล้ว เอาคุณไม่เชื่อเชฟอีกแล้ว
ของผมกินแบบนี้พอละ
เนี่ยเดี๋ยวซูวีให้ใหม่ก็ได้
ไม่เอา ไม่ต้องซู
ผมยังไม่ได้กัด
ไม่ต้องซูเวอร์ซูวีแล้วไม่เอา ผมกินตัวนี้พอละ
เฮ้ยจริงอ่ะ
อืมอ่ะ
แก
แล้วพรุ่งนี้ผมเดินทางไกลนะ
อืม
ผมมาซูวีกับคุณอยู่
<laughs>
ผมไปนครปฐมไป
อืม
เป็นยังไงไหนบอกรสชาติสิ
เปลือกหนา
อืม
<laughs>
นี่มันเขียวมันก็จะมีรส
ยังไม่สุก ต้องให้มันสุกก่อน
รสฝาด
มันก็ เหมือนมะขามเทศอ่ะ
อืม
เหมือนมะขามเทศ แต่มันไม่มันมะขามเทศมันจะมีมันไอ้นี่มีเปรี้ยวกับฝาดแล้วก็
อืม อืม
อร่อยอ่ะเพราะผมซูวีแล้ว
อืมเอาเหอะคุณอร่อยเหอะ
ของน้าเล็กก็จะไม่อร่อยเท่าของผมแล้วเพราะผมไม่ซูวีมาเลย
<laughs> ผมไม่ยอมผมกินแบบนี้แค่นี้พอผมกินไม่เยอะ
อร่อยมากลูกนี้มันเป็นอร่อยที่ ถึงแม้คนทั่วไปเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าผมซูวีได้อร่อยมาก
ไม่เอา
หนูไม่ชิมหนูเป็นคนเก็บ
<laughs> ไม่ ซูเวอร์คุณจะซูเวอร์ซูวีอะไร
ซูวีคือผ่านความร้อนเล็กๆค่อยๆให้มันสุกไม่มาก
อืม เดี๋ยวผมทำให้ก็เอามาอีกลูกมาเดี๋ยวผมทำให้เฮียป๋องดู
ไม่ต้องมันไม่อร่อยผมไม่ได้ทำให้เอ้ยคุณไอเนี่ยมันระดับเชฟมือทองทำเลยนะ
<laughs> <laughs> เออ
แล้วมันอร่อยกรอบถ้าเกิดได้ยินเสียงได้ยินนะ
ได้ยินดังกรอบนะ
ถ้าหูคุณไม่แตกคุณไม่กิน เพราะผมการไปกับซูวีแล้ว
อ่าเอา
มันอร่อยมันกรอบแล้วก็
งั้นไหนเอามาชิมสิ
เอ้
ฮะ <laughs> ไม่เอาไม่เอา
ย
โอ้กินนี่พอ
เฮ้ยอร่อยจริง
อ่ะ
เนี่ยพี่หน่อยต้องรู้เลยว่าไอ้อันเนี้ยผ่านการซูวีแล้วหรือคุณเฮียหรืออาจารย์ หรือในหัวยาอะไรเงี้ยต้องรู้ว่าไอ้พวกนี้ถ้าเกิดมันผ่านการซูวีแล้วมันจะอร่อย
อืมเดี๋ยววันหลังไปเดี๋ยวพาเฮียป๋องไปซูวีให้เขากิน
<laughs>
<laughs>
เก็บไปด้วยนะต้องไปเก็บต้องเก็บไปด้วยนะ
เก็บ มีหรือเปล่า
อืมอืม
มีมะกอกป่างใช่ไหม
อืม
อืม
เนี่ย
อร่อยนี่เมื่อกี้ผมพันคอแล้วก็หายน้ำหายเลย
อืม อืมหายเลยใช่ไหมเมื่อกี้เห็นไออยู่
ผ่านการซูวีแล้วหายเลย
<laughs> อ้าวใคร
อร่อยมากอร่อยกรอบมีรสชาติที่มันละมุน
อ้าว อืม
นุ่มลิ้น
ของแก
เหมือนกินมะขามเทศ
อืม
แต่มันขาดด้วยว่าความมันมันจะออกไปทางเปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นของมัน
อืมอืมอืม
แล้วตอนนี้มันจะเปลือกน้อยหน่อย
อืม
เนี่ย
แต่เม็ดมันเยอะ <laughs> เม็ดนี่ใหญ่เลย
แต่ผมซูวีได้กำลังพอดีมากถือว่าโอเคมากอ่ะลองดู
<laughs> เอาเถอะ คุณจะสู้ <laughs> ไม่ไม่แหมคุณเนี่ย
ทุเรศมากเลยไม่กล้าดูดิ
<laughs> ไม่เอาไม่เอา
ระดับเชฟมือทองเราเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาโอ้
หน่อยเผื่อท่านผู้ชมว่ามันจริงไหมที่ผมพูดไปเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ผมไม่พิสูจน์ละผมเบื่อละ <laughs> ผมกินอันนี้ของผมหมดละ
อ่ะขอบคุณมากเลยบาย
เอาสวัสดีครับ
ผมมากินกับเมียผมสองคนซูวีแล้ว
แก